สวัสดีค่ะอยู่ขอนแก่นนะคะเฮาสิเขา ไปหาลูกค้าในเมืองค่ะ อันนี้มาจากทางฝั่งดูโฮมนะคะ ฝั่งดูโฮมจ้ะ อันนี้คือแยกไปกาฬสินธุ์ค่ะ ฝั่งสายไปกาฬสินธุ์ฝั่งขวาไปชุมแพนะคะ หรือจะไปโคราชก็ได้ค่ะ แล้วแต่มัก อันนี้ตอนนี้ถนนมิตรภาพมาจากจังหวัดอุดรนะคะ เขาขอนแก่นค่ะ เส้นในเลยจ้ะ อันนี้ก็เส้นในเลยนะ อืม อันนี้ไปรษณีย์ศูนย์กระจายไปรษณีย์นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ เป็นแมคโครค่ะ ฝั่งซ้ายมือแมคโครไม้นะคะ แมคโครสอง แล้วก็โลตัส มอดินแดงนะคะ ไฟแดงบ้านโนนม่วงค่ะ เกิดมาไฟแดงบ้านโนนม่วงนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นโรงเรียนสาธิตมหาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็เป็นมหาลัยขอนแก่นยาวไปเลยจ้ะ ยาวไปเลย ฝั่งขวาก็เป็นตำรวจนะคะ ก็คือตำรวจ โรงเรียนตำรวจ อันนี้จะเป็นไฟแดงเข้าไปในหม้อนะคะ ในหม้อซิมไปปั๊มปตทน้ำเดินในหม้อใหญ่เติบ แล้วก็ในหม้อบไดเป็นหมองปิดนะคะ เป็นมหาลัยเปิดนะคะ เขาออกผ่านทะลุฝั่งพุนใดค่ะ ผ่านทะลุถนนมะลิวัลย์ใดค่ะหม้อใหญ่เติบ ยาวไปเลย นี่วิวเมืองขอนแก่นค่ะมองเลยมองสูงเลยมองเห็นวิวสวย อันนี้ก็สั่งอยู่คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ เขาจะก่อสร้างก่อสร้างห้างสรรพสินค้านะคะ เตรียมนะ เขาจะพาลอดอุโมงค์นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเข้าใจกลางเมืองค่ะ ขอนแก่นอันนี้คลิปสองนะคะ คลิปแรกที่เป็นเมื่อวานค่ะเฮ็ดทัวร์ค่ะก็เลยเฮ็ดไม่เพิ่มเพราะว่ามาจากหาลูกค้าฟังก์ชันเมืองทั้งคนค่ะ ก็สิเข้าในเมืองใจกลางเมืองเลยบัดนี้ วันนี้สิพาลอดไตอุโมงค์ค่ะ เห็นโรงพยาบาลสีด้านขวาดำๆไหมคะสีน้ำตาลราชพฤกษ์ค่ะ ตึกสามมันเป็นหลายหลาย เจริญค่ะ ฮาสิลอดอุโมงค์ค่ะ มีอุโมงค์เดียวนะคะที่ขอนแก่นที่อุโมงค์ใหญ่เนาะนั่นก็จะเป็นอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟอยู่ฝั่งซ้ายมือก็สิมีหลายหม่องค่ะ นี่คืออุโมงค์หลักเพิ่นคอนโดปะก็หลายหลายอืมมันจะลงอุโมงค์นะคะ ร้านบุญมงคลอยู่ฝั่งขวามือ ข้างหน้าข้างหลังเอ่อคอนโดเนี่ยจะเป็นเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลขอนแก่น อันนี้ลงอุโมงค์ค่ะ อุโมงค์ขอนแก่นนะคะ ก็จะเป็นทางโค้งๆในจักหน่อย อุอุดรก็โค้งนะ แต่ว่าอุบลน่ะน่าจะบ่โค้ง โค้งหม้องเดียวกับอุบล แต่ว่าอุบลมันจะเป็นลักษณะแบบโล่ง ดูสบายตา ดูแบบบ่อึดอัดไหมคะ แต่ทางนี้สิอึดอัดแหน่จักหน่อย อ่าขึ้นอุโมงค์แล้วค่ะ บ่ได้ว่าบ้านเมืองอีสานบ้านเราบ่เจริญบ่มีทางอะเจริญแรง คนที่บ่เคยมาก็สิคิดว่าบ่ปานใดแต่ว่าหั้นคนเคยมาก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะ เจริญทุกจังหวัดเลย ดีมาก แต่เศรษฐกิจบ่ปานใดแต่ว่าความเจริญน่ะไปไกลแรงค่ะ คนที่จะบ่เคยมาขอนแก่นน้องหญิงก็ถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อจ้า เมืองขอนแก่นจะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเส้นหลักเส้นกลางเลยค่ะ จะเป็นถนนมิตรภาพสายเก่า อยู่นี่หันข้างนอกไปซ้ายเป็นวงแหวนข้างนอกค่ะ เคยเป็นวงแหวนเลยนะคะขอนแก่นนะ อันนี้จะเป็นเส้นทางกับฝั่งซ้ายมือ คนลงเรือกับสิญญาเหตุสะพานลอยบ่ได้ค่ะ เพราะมันมันยาวหลาย ฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลขอนแก่นรามนะคะ เอกชนค่ะ มองนี่ละมองสร้างสายมือนะเขาจะจัดงานค่ะ ซื้อนี่ไปฝากได้หน่อยกันนะเอาโดนัทนะจ้าถุงละจะบาท
ยี่สิบครับ
เอาหาถุง
สีขาวอย่างเดียวนะครับ
ไม่รวมรวมมาค่ะมา ไปฝากลูกค้าค่ะ ฝากพี่น้อง บ่ต้องจอดค่ะ ไปฝากเอ่อเพื่อนๆไฟแดงในสติดโดนเติบนะคะ เพราะว่าเป็นไฟแดงที่แยกใหญ่ถนนสีจันทร์ค่ะ เลี้ยวขวาก็จะไปชุมแพได้เลี้ยวซ้ายก็ทะลุไปทางกาฬสินธุ์ได้นะคะ ไปทางโรงพยาบาลได้นะคะ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นค่ะ ไปได้หลายหม่อง น้องหญิงจะบอกว่าไฟแดงนี่โดนคักนะคะบ่แม่นโดนเพราะสำเนียงในโดน หันพอได้อยู่ท้ายๆนี่ ติดไฟแดงคือเก่าค่ะ อันนี้ไฟเขียวแล้วให้อยู่ต้นต้นทางนะคะ ฮากะสบายใจแน่ค่ะ อ่าตรงไปจ้า ตรงไปยังอยู่ถนนมิตรภาพคือเก่านะคะ เฮาสิไปเอ่อเลี้ยวหมองแยกเราหน้าดีค่ะเฮาสิไปหาลูกค้าฝั่งสนามกีฬานะคะ ฝั่งสนามกีฬา ออกซ้ายไปค่ะ อันนี้ยังอยู่ในกลางเมืองขอนแก่นนะคะ ฝั่งตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ตลาดเพิ่นใหญ่อีหลีค่ะ เป็นกลมๆเมืองเขาจะเป็นแบบวงกลมค่ะ เราจะติดไฟแดงนี่อีกเทื่อนึง แล้วก็ไฟแดงที่สองเราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเขียวแหละ แต่ว่าน่าจะบ่ทันหรอกมั้ง ฝั่งขวามือก็จะเป็นบิ๊กซี่ค่ะ แล้วก็ไทยวัสดุนะคะ แต่ก่อนเป็นโฮมเวิร์ก เปลี่ยนจากโฮมเวิร์กเป็นไทยวัสดุนะคะ บ่น่าทันดอกแม่จ๋า บ่ทันอีหลี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม ร่วมใจสู่เมืองหนองแค เมืองหมอแคนณศูนย์ประชุม คายขอนแก่น อ๋อเขามีสินค้าเหรอ สินค้าโอท็อปนะคะ สินค้าโอท็อปอันนี้ไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่งนะคะอาจจะติดด้นนาค่ะ ไฟแดงหนามองไกลๆโฮมโปรเฮาจะเลี้ยวซ้ายค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไฟแดงเรานาดีนะคะฮาเลี้ยวขวามองนี้ไปมอภาคค่ะ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อันไหนว่าฟู้ดแพนด้าไม่วิ่งแล้วไง ทำไมเห็นฟู้ดแพนด้าอยู่ตรงนี้อยู่ ตกลงยังไง งงบ่ ฝั่งนี้ก็ไล่แม่นฝั่งนี้ก็ฟู้ดแพนด้า ทั้งหน้าฝั่งขวามือเยื้องๆก็จะเป็นตลาดต้นตาลนะคะ ไฟแดงนี่โดนเติบแม่ โดนใกล้ๆกับฟังหันเลย แต่ละหม่องเป็นแยกใหญ่ค่ะก็เลยสิโดนเติบค่ะ ก็จะเคี้ยวแล้ว รอสักพักหนึ่งก็จะเคี้ยวนะคะ ไฟแดงขอนแก่นโดนแห้งค่ะ เส้นใหญ่ก็เส้นไฟแดงหลายค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าประมาณหก เจ็ดไฟแดงพอละ นี่เออถนนเส้นใหญ่ประมาณเจ็ดไฟแดงค่ะ เส้นรองนี่ไม่ต้องบอกถึงเต็มอันใหญ่อยู่ เฮ้ย ตกใจนะว่ารถถอย อ่ะตรงค่ะตรง ตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะออกสายฟังข้างหน้าเนี่ยละจ้ะ ออกซ้ายฟังข้างหน้าแล้วบ้างรถฟังซ้ายน้ำเด้อจ้า อันนี้คือเอิ้นว่าแยกเหล่านาดีนะคะ สถานีรถไฟก็ไปทางนี้จ้าเสมอนี่สถานีรถไฟมีที่เดียวแล้วนะคะเพราะว่า สะพานเอ่อแยกที่เป็น มันไม่มีแยกรถไฟแล้วเขาทำเป็นสะพานสูงขึ้นไปเลยจ้า นี่นะคะ เมโทรซิตี้ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ เขาเรียกว่าถนนเหล่านาดีนะคะตรงไปอย่างเดียวค่ะอันนี้เขาไปในเมืองค่ะกสิกรรมเนี่ยอันนี้เป็นโรงงานนะคะ โรงงานแห่อ้วนหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้เป็นตลาดเอ่อพักผลไม้ค่ะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เจริญสีเหมือนกันเลย นี่ค่ะก็จะเป็นสะพานรถไฟนะคะรถไฟก็จะเป็นสะพานยาวไปเลยนะคะบวิ่งในถนนไต่แล้วนะคะ วิ่งข้างบนสุดแล้ว อันนี้เราไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ปะวะ อ๋อ ไปได้รถวิ่งสส่วนเลนไปได้ อันนี้โรงเรียนเอ่อ แก่นนครวิทยาลัยนะคะฝั่งซ้ายมือค่ะ เอ๊ะก็ไปได้ปะวะ ไปได้ใช่ไหม ไปได้บ่วะ ไม่รู้อ่ะอะไปได้ไม่ได้ไม่รู้เขาไม่ได้แจ้ง อ๋อแลนสวนเล่นได้ งงค่ะ ช่วงนี้ช่วงปิดเทอมค่ะ เขาก็เลยเฮ็ดถนนได้นะคะ แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังถนนบ่ได้พัง ทำตาม อันนี้โรงแรโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะคะ โรงเรียนประจำจังหวัดที่เบอร์หนึ่งของเพิ่นกัด โรงเรียน ขอนแก่นวิทยายนจะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ อันนี้กับอยู่ใจกลางเมืองอยู่คนละฝั่งค่ะ มีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนโสตนะคะ โรงเรียนคนพิการค่ะ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือก็จะเป็นสนามกีฬากลางจังหวัดนะคะ โสตศึกษาขอนแก่นฝั่งซ้าย ฝั่งขวาจะเป็นสนามกีฬากลางค่ะ เป็นอยู่ตรงนี้นะคะ สนามไว้แข่งขัน ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ อ่าเราสิตรงไปค่ะ อาลูกค้า อ๋อโรงเรียนสวนทาง ได้อยู่จ้าได้อยู่ แต่ขากลับคือสิบ่ได้ออกทางนี้ดอกก็คือ ยากค่ะแม่ค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดกลางอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เฮ็ดกลับไป หาโรงเรียนเปิดแล้วช่วงเอ่อการจราจรติดขัดนี่ยากเติบอยู่เด้อมึงส่ง ถ้ารู้ไปเนี่ยก็จะเป็นบึงแก่นนครค่ะ ใหญ่แห้ง บึงแก่นนครนะคะ โอ้นี่มองซักผ้าดอลลี่ ที่ซักผ้า เขาบอกว่าอะไรนะ แอบมาจอด มีแอบมาจอดน้ำหรอ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกถนนกลางเมืองนะคะบ่มีไฟแดงค่ะ เขาเรียกว่าแยกวัดใจนะคะ ไฟแดงเฮ็ดบ่ได้เพราะว่าถนนมันน้อยมันแคบตรงนี้ ยังสั่นนะ โอ้ย พี่น้อง ฮ้อน น้องหญิงสิตรงไปทางบึงแก่นนะคะเพราะจะออกมาจอดรถมองหน้าร้านนะคะเขาต้องเช็คน้ำเด้อค่ะว่าวันคู่หรือวันครี่นะคะ วันคู่หรือวันคี มองทั้งถนนทั้งสิเนี่ยเปิดร้านขายของยาก เพราะว่ามันจอดบ่ได้ มันต้องเป็นที่พักอาศัยอย่างเดียวค่ะ ที่พักอาศัยก็เข้ายากออกยากอีก เป็นบ้านเก่า ทรงเก่าทรงโบ โบราณโบราณนะคะ เอ้า ไปบ่ได้บ่แม่จ๋า นี่เขาสิไปกลับรถจมูกนี้นะคะ ให้ได้อยู่ นี่ค่ะ ไปค่ะไป ข้างหน้าก็จะเป็นบึงนะคะ บึงแก่นนครมโหฬารนะคะ นี่เขาสิมาอยู่ไกลๆวัดนี่แหละ เอารถมาจอดแถววัดเนี่ยนะคะ เห็นบึงมาค่ะบึงแก่นนครจ้า บักใหญ่หนึ่ง เพราะที่สร้างเออคือจังหอบัวลอยเอ็ดน่ะสร้างมาได้บ่บ่หู ยังไม่ได้สร้างหรือเปล่าหรือไม่รู้ หรือว่าถ่ายบรรยากาศ มาเฮเมืองค่ะเวลาเขาจัดงงจัดงานเขาจัดทั้งนี้แหละ น้องหญิงสีเรียวขาวนะคะอันนี้เป็น ดับเพลิงค่ะด้านขวาก็จะเป็นบึงแก่นนครนะคะอันนี้ฟังบึงทางบนก็เป็นเมืองอีกนะคะเมืองเป็นยาวไปหอยพูน ยาวขากยาวเนี่ย น้องหญิงสีเรียวซ้ายนะคะจะไปหาลูกค้าอยู่ถนนกลางเมืองค่ะ อันนี้คือการมาวนรถนะคะเพื่อที่จะให้จอดรถหน้าร้านพันใดค่ะเพราะว่าวันขู่หรือวันขี่เขาต้องสังเกตดีๆนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าใดก็ ยี่สิบหกเนาะวันขู่ค่ะ ยี่สิบขู่นะคะอ่าโอเค มาถนนกลางเมืองค่ะนี่เป็นเซเว่นนะคะจะเลี้ยวซ้าย แล้วก็เข้าไปหาลูกค้าเรานะคะ น้องหญิงสีโจ๊กคลิปขอนแก่นไว้เพียงแค่นี้นะจ้า เดี๋ยวมียังงามๆมาถ่ายให้เมืองเด้อ โอเคไปละจ้า